แม่ สวยและหล่อทุกทุกท่านจริงๆ อันนี้ได้ดู teaser เมื่อสักครู่นะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่ในโรงเรียนถูกต้องไหมครับ เราถามพี่คุ้ยก่อนเลยนะครับทำไมถึงเลือกถ่ายทอดภาพยนตร์การบูลลี่ในโรงเรียนครับ
ก็จริงๆแล้วมันน่าจะเริ่มมาจากเอ่อ เสร็จจากธี่หยดสองนะครับ ก็เรารู้สึกเอ๊ะมันมีเรื่องอะไรที่เรายังเล่าไม่ถึงเรื่องบูลลี่บ้างนะครับก็มีที่เคยเล่าคือตัวสิบสามรู้สึกเฮ้ย มีเรื่องของการบูลลี่มันน่าสนใจ แล้วเรื่องนี้เราเล่าอีกมุมหนึ่งถ้ามีตัวอย่างอาจจะตัดออกนิดนึงนะครับ ของจริงเนี่ยมันคือถ้าวันหนึ่งคนที่บูลลี่เรา บูลลี่เราตัวตรง ฆ่ามันตาย มันจะบูลลี่โหดขนาดไหน ซึ่งเรื่องนี้คือเราเล่าแบบนี้
บูลลี่กันจนตายเลยทีเดียวเชียว
ใช่ครับ
พี่คุ้ยเป็นคนประเภทไหนเนี่ย
ก็คุยรู้เรื่องครับ
แต่น่าสนใจนะ เพราะว่าเพราะว่า
ครับ
เสียงปรบมือให้กับ วี ที อาร์ ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เอาละครับทุกท่านครับบอกเลยนะครับว่า นักแสดงผู้กำกับที่เดินผมนะครับทั้งคู่นะครับทุกท่านได้ขึ้นมาบนเวที พูดคุยกันว่าพวกเขาอยู่ใน thirteen นะครับผ่านคนที่ดูกันดูนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเชื่อว่าหลายคนสงสัยเหมือนผมนะครับว่าสตูดิโอนี้ทำไมถึงชื่อว่า thirteen Studio ผมมีคำตอบมาฝากครับกับ วี ที อาร์ นี้ครับ What is thirteen Studio ครับ
พี่นี่พี่ขยับเข้ามาข้างหน้าอีกแล้วเพราะเมื่อกี้มันขยับไง พี่อยู่ตรงกลางเนี่ย เห็นพี่ชูกล้องไหม เห็นไหมที่ชูกล้อง ไม่ที่ชูกล้องเห็นไหม เห็นปะ เห็นไหมป้าธงแดงตรงกลางอะถ้ามองเห็นหนูเห็นตากล้องตรงกลางไหม ไม่หนูเห็น
สิบสามสิบสาม
ตากล้องอยู่ตรงกลางสองคนไหมที่ยืนอยู่ที่ยืนอยู่ระหว่างนั้นอะ
เป็นผม lucky number นะครับผมก็ทำเรื่องของสิบสามมาตั้งแต่เด็ก
หนูมองหน้าเวทีมองหน้าเวทีเห็นพี่ชูกล้องขึ้นไหม
จะได้แบบสิบสามมันดีเลยเจสันกับสิบสามเนี่ยทำไมสิบสามไม่ได้เป็นตัวเลขที่มันมีนัยยะบางอย่างเมื่อคุณกลับมันคุณจะได้ความสามารถของมัน
เออ เห็นไหม
จริงๆผมว่าการใช้เลขสิบสามเป็นเรื่องที่ท้าทายนะแต่ว่าผมก็เชื่อใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกนี้นะครับว่าเลขนี้มันของทุกคนทุกคนทุกคนนะครับการที่เราเลือกที่จะมาใช้เลขนี้เป็นชื่อของสตูดิโอแน่นอนมันมีเรื่องของความท้าทาย
หนูไม่เห็นอยู่ตรง
แล้วก็มีเรื่องของความมั่นใจ น่าจะตรงกับคอนเซ็ปต์ของเขา เหมือนเหมือนกับหลาย ๆ คนที่คุ้นเคยกับเลขสิบสามมาทีนี้สิบสามเนี่ยผมจริงๆผมชอบเลขนี้มานานแล้วนอกเหนือจากเราคลุกคลีกันของสยองขวัญมาตั้งแต่เด็กเนาะศุกร์สิบสามชั้นสิบสามมันนู่นนั่นอย่างเงี้ยพอมันกลับกลับหัวมันมาว่าผี คือเราชอบมาตั้งแต่เด็กๆเรารู้สึกว่ามันแบบอะไรบางอย่างที่เราถอดรหัสได้มันก็ส่งผลให้เราชอบใน ทิศทางภาพยนตร์แนว horror อะไรพวกนี้จนมาถึงทุกวันนี้ ผีเลย ผมคือผีเลย แต่ว่าเชื่อไหมว่าพี่เป็นคนชอบเลขสิบสามแม้แต่พี่ห้องพี่เป็นเลขสาม สามเลยที่มันเป็นพี่อยู่กับอยู่กับเลขผีมาตลอดเพราะว่าผู้กำกับหนังมันดูผีตลอดก็เลยรู้สึกว่าเป็นเลขผีแต่ว่าจริงๆมันสำหรับพี่มันเป็น lucky number นะคือเป็นเลขที่โชคดีของพี่ด้วยเลขสิบสาม
เลขสิบสามในความหมายของผมก็เหมือนแบบเป็นเลขอาถรรพ์อะความสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวผมเองเนี่ยเลขสิบสามเนี่ยมันเป็นเลขคู่กับผมตั้งแต่หก ที่นั่งโต๊ะเรียนจนมาถึงแบบว่าหลาย ๆ หลายๆนักฟุตบอลผมก็ติดเป็นอันดับที่สิบสามผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราผูกพันแล้วก็เนี่ยพอมาทำหนังเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าเลขสิบสามบริษัทเทอร์ทีเนี่ยเออมันอาจจะเป็น lucky ของเราก็ได้นะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
น่าจะต่างจากชื่อแล้วครับ เพราะว่ามันก็เป็นความท้าทาย เราน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆไอ้คนที่มันกล้าท้าทายตั้งแต่ชื่อบริษัทเนี่ยความกล้านั้นน่าจะอยู่ในทุกอณูของชิ้นงานที่ออกมา
thirteen Studio เนี่ยน่าจะสร้างปรากฏการณ์หรือว่าสร้างรูปแบบใหม่ของภาพยนตร์สยองขวัญนะครับให้ทุกคนได้รับชมมันคงเป็นการเริ่มต้นใหม่ของอะไรใหม่ๆเข้ามาในภาพยนตร์
เทอร์ทีคือบ้านผีสิงหลังหนึ่งที่มีทั้งความสนุกมีทั้งความหลอนมีทั้งความบันเทิงรวมอยู่ในในบ้านหลังเนี้ยเมื่อคุณได้เข้ามาถึงสัมผัสของเทอร์ทีแล้วอะเข้ากับคุณเข้ามาสู่บ้านผีสิงหลังหนึ่งจะมีความสุขความสยองความหลอนและความสนุกสนานมอบให้ทุกคนแน่นอนเพราะฉะนั้นอยากให้คุณได้เข้ามาสัมผัสบ้านผีสิงหลังนี้ครับวันนี้มันกำเนิดเทอร์ทีสตูดิโอขึ้นมาเฮ้ยพอเรามาคุยเห็นคอนเสิร์ตเห็นพี่คุ้ยเห็นทีมงานหลาย ๆ คนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้กักเลยอ่ะคืออยากทำอะไรมาช่วยกันปั้นให้มันดี น่าจะเป็นทางเลือกใหม่จริงๆของคนแล้วก็ผมเชื่อว่ามาแรงเหมือนกัน เพราะเหมือนคนอั้นๆอยู่แล้วตอนนี้มันแบบเจอพ่อแล้วพ่อให้ตังค์มามันอาจจะอยากเติมวัฒนธรรม เทอร์ทีน Universe ทั่วไปเนี่ยจะมีความหลากหลายใน
สวัสดีพี่กุ้ยครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยนะครับ นี่คือ ซี อี โอ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านหลังนี้ thirteen Studio ครับพี่กุ้ยครับปกติแล้วเนี่ยพวกเราจะรู้จักพี่กุ้ยดีในนามผู้กำกับ วันนี้มาเป็น ซี อี โอ ครับความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับรับตำแหน่งนี้เลย
ตื่นเต้นครับ
ครับ
โอ้วันนี้แขกมากมายอะครับมันการที่เรามาทำมันรู้สึกว่ามันท้าทายแต่มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า
สตูดิโอของเรานะครับ เดี๋ยวให้ทีม stage ของเราจัดที่ให้สวยงามมากที่สุดนะครับ จะได้เห็นครบทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับ ผู้กำกับรวมไปถึงกองทัพนักแสดงที่อยู่กับเราในวันนี้นะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลากหลายชีวิตเลยนะครับ ที่จะอยู่ในภาพยนตร์ของเรานะครับ ที่แน่ๆเรื่องแรกเลยนะครับ Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เป็นเรื่องแรกนะครับในโรงภาพยนตร์ หลังจากนั้นอีก หก เรื่องรอติดตามกันได้นะครับเร็วๆนี้นะครับ กล้องไหนบอกพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับยกมือบอกได้เลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชน อ่ากล้องเคลื่อนไหวนะครับหนึ่งภาพนะครับ สวยงามนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันได้นะครับ โอเคนะครับ เสียงปรบมือให้ทุกๆท่านบนเวทีด้วยนะครับ นี่คือโปรเจกต์ของ thirteen Studio นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญพี่ปุ้ยกับเฮียจุ้ยนะครับ หน้า backdrop นะครับ จะมีการถ่ายรูปอีกหนึ่งภาพนะครับ โอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านบนเวทีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องๆทุกคนด้วยนะครับ ฝากโปรเจกต์ thirteen Studio ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาครับ ลาไปก่อน เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ